ค่ะก็สำหรับเนยนะคะคือสมเด็จพระเทพเนี่ยเป็นเหมือนแบบนักภาษาศาสตร์ที่เป็นตัวอย่างที่ดีของปวงชนชาวไทยเลยนะคะเพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเนยเป็นคนไม่ชอบอ่านหนังสือเลยคือคือจะเป็นเยาวชนไทยที่แบบละเลยการอ่านหนังสือมากแต่พอเดินเข้ามาในร้านหนังสือปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นมีแบบเชลฟ์หนึ่งเป็นชั้นหนังสือหนึ่งที่เป็นหนังสือของท่านทั้งในด้านของการแปลหรือในด้านของการพระราชนิพนธ์ต่างๆอะไรเงี้ยทำให้เรารู้สึกว่าเราเนี่ยอยากจะหันกลับมาอ่านหนังสือซึ่งเป็นตัวอย่างในใจเนยในทุกวันนี้นะคะที่ทำให้เนยหันกลับมาอ่านหนังสือแล้วคิดว่าเอ่อแบบท่านเป็นครูและเป็นนักภาษาศาสตร์ที่เรียกว่าพวกเราทุกคนควรจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะทุกวันนี้ก็เลยทำให้นะคะเนยก็นำสิ่งที่เนยได้ความรู้ที่ได้จากการอ่านเนี่ยค่ะมานำปรับใช้ในชีวิตประจำวันในการใช้ภาษา ของเนยด้วยค่ะ
ราชสุดา ผู้เป็น ที่รัก